สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่ใหญ่ธนาธรคือเก่าเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่ใหญ่ธนาธรสิเอาสาระอีหยังมาบอกเกี่ยวกับอ้อยคั้นน้ำค่ะพี่น้อง การปลูกอ้อยคั้นน้ำ แม่ใหญ่ธนาธรสิมาขอเตือนเด้อค่ะเด้อ ขอเตือน โดยเฉพาะหน้าฝนนี่ค่ะพี่น้อง 3 เดือนนี่ค่ะพี่น้อง 3 เดือนนี่ให้พี่น้องระวังที่สุด สำหรับความคิดมีถ้าตามปลูกอ้อยคั้นน้ำมานี่ค่ะพี่น้อง 3 เดือนนี่สิเอาใจยากกะกรกฎา สิงหา กันยา 3 เดือนค่ะพี่น้อง ซึ่งช่วงนั้นคือเป็นหยัง มันปลูกยากกว่าซุเดือน ในจำพวก 12 เดือนค่ะ 3 เดือนนี้แม่ใหญ่ธนาธรยอมค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง มันจะเข้าฤดู มันเข้าฤดูฝนเต็มที่แล้ว พอที่นี่ดินเฮามันเย็น การปลูกพืชทุกอย่างมันสิเกิดยาก มันสิปลูกยากได้ค่ะเด้อ แม่ใหญ่ธนาธรเลยมาเตือนว่าสำหรับผู้ใดที่อยากปลูกอ้อยคั้นน้ำ 3 เดือนนี่ค่ะพี่น้อง แนะนำให้พี่น้องเอาไปชำ เอาไปเพาะชำก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาไปชำให้เขางอกก่อน จั่งค่อยย้ายออกจากหม่องที่เฮาเพาะน่ะ เอาไปลงหลุมค่ะพี่น้อง ถ้านี่เป็นตัวอย่าง ถ้าพี่น้องเอาไปลงหลุม เอาไปปลูกเลยทั้งท่อนแบบนี้ มันสิอัตราการรอดสิน้อยค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าฝนตกมาแฮง น้ำท่วมหลุมหรือว่าน้ำท่วมร่องอ้อยซุเจ้าน่ะแม่นบ่ มันสิตาย มันสิเน่าเลยเด้อค่ะพี่น้อง ท่อนพันธุ์อ้อยของพี่น้องนี่มันสิเน่าเลย แทนที่มันบ่คือหน้าแล้งเด้ หน้าแล้งเฮาควบคุมปริมาณได้ เพราะว่าเฮาหด มันแห้งเฮาก็หด แต่ว่าหน้าฝนมันควบคุมบ่ได้นะแม่พี่น้อง แม่ใหญ่ธนาธรเลยเอามาบอกมาเตือนค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดสิปลูกอ้อย คืออ้อยคั้นน้ำนี่มันปลูกเวียนได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ แต่ว่า 3 เดือนนี่ยอม ยอม เพราะว่าหยัง หญ้าก็หลาย น้ำก็หลาย แม่นอยู่เฮาบ่ได้หดน้ำ แต่ว่ามันเยอะเกินไปนี่แล้วล่ะค่ะพี่น้อง มันเยอะเกินไปมันก็ไม่ได้เป็นผลดีกับอ้อยที่ปลูกใหม่นะคะ แม่ใหญ่ธนาธรเลยแนะนำ แต่สิบ่ได้พาไปเฮ็ดเด้อค่ะ สิบอกซื่อๆ สิบอกวิธีการก็คือเอาท่อนพันธุ์เนี่ย ไปฮอดปุ๊บเฮาก็แช่น้ำ เฮาก็แช่น้ำไว้ 1 ถึง 2 ชั่วโมงก็พอค่ะ บ่ต้องเอาไว้ทั้งคืนค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง หน้าฝนยามนี่การตัดอ้อยไปเป็นท่อนพันธุ์ก็คืออ้อยมันได้กินน้ำแล้ว มันได้กินน้ำจากลำจากอันนี้เขาแล้วค่ะพี่น้อง มันได้กินแล้วนะ บัดทีนี้เฮาก็ไปแช่ 1 ถึง 2 ชั่วโมงก็พอค่ะพี่น้อง พอแช่แล้วบัดทีนี้เฮาก็เอาขึ้นมาใส่ถุงพลาสติก มัดปากให้สนิท หรือว่าถุงดำที่ หรือว่าถังดำที่อยู่ในห้องน้ำ พ่อแม่พี่น้องเฮานะคะ เอาใส่แล้วก็ปิดฝาให้สนิท เอาไว้อีก 2 ถึง 3 คืนค่ะพี่น้อง มันก็จะมีฮาก นี่ค่ะ ฮากเขาสิแทง แทงมานำอันจังซี่ค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ แทงออกมา ขาวจันพาน มาที่นี่เฮาก็ค่อยเอาไปชำค่ะพี่น้อง ไปชำใส่แปลงเลย บ่ต้องไปใส่ถุงดำอีหยังให้มันเสียเวลา การบ่มท่อนอ้อยก็คือแม่ใหญ่ธนาธรบ่ต้องไปแช่นู่นนี่นั่นให้มันเสียเวลาดอกค่ะพี่น้อง ไม่ต้องไปอันนั่นเร่งลงเร่งราก ไม่ต้อง ทำไว้อย่างนี้มันก็เกิดค่ะพี่น้อง บ่ต้องใส่น้ำเปล่าธรรมดา แช่ปุ๊บเอาขึ้นมาบัดนี้ เอาบ่มไว้ 3 คืน พอมันงอกแล้วพี่น้อง เฮาก็ไปเฮ็ดแปลงคือหนานผักเฮานี่ สิเว้าให้ฟังซื่อเด้อค่ะ สิบ่ได้พาไปเฮ็ด เฮ็ดคือหนานผัก บัดเฮาก็เอาท่อนอ้อยนี่นะไปเรียงสิค่ะพี่น้อง เนี่ย เรียงให้ห่างกันประมาณนี้ เห็นบ่ แล้วก็หันตาเขาออกข้าง วางลงที่ดินหันตาเขาออกข้างซื่อแล้วก็เอาดินโพโพโพพอให้เห็นหลังเขาจักหน่อยแค่นั้นค่ะพี่น้องแล้วก็ บาดที่นี่แค่20มื้อ15หรือ20มื้อพี่น้องนอเขาก็จะขึ้นมาเวบขึ้นมาตั้งขึ้นให้มันยาวประมาณคานี่ค่ะพี่น้องคามือเฮานี่ซ้ำนี่เฮาก็เอาเสียมนี่มางัดเฟิบงัดขึ้นมามันก็มีนอสองอันเนาะค่ะเนาะงัดแล้วก็เอาจังเอาไปปลูกลงหลุมค่ะเตรียมหลุมคือกันเลยปกติใส่ขี้งัวขี้ควายใส่ฝุ่นในหลุมแล้วเฮาก็เอาท่อนพันธุ์ที่มันมีหน่อนี่ก็ไปปลูกอัตราการรอดจะหลายค่ะพี่น้องหลายกว่าเฮาเอาเป็นท่อนจังซี่ไปลงเลยเฉพาะ3เดือนนี้เด้อค่ะเด้อแม่ยายธนาธรมาเตือนมาบอกเลยเฉพาะ3เดือนที่ฝนเลงฝนเยอะน้ำเยอะน้ำหลากเนี่ย คันปลูก3เดือนนี่ให้เฮ็ดจังซี่ค่ะพี่น้องไปชำให้เขางอกก่อนแล้วค่อยเอาไปปลูก แล้วพ่อสมมติมาหลุมนี่ปุ๊บสิใส่ทั้งสองหลุมถึงมันมีหนอสองอันแม่นบ่มันมีหนอขึ้นมาเลยพี่น้องสามารถสิตัดตรงนี้ก็ได้ชาบตัดหลุมนึงเอาไปใส่สามตาก็ได้ซึ่งถ้ามันเกิดตรงนี้แล้วนะพี่น้องมันบ่ตายมันบ่ตายค่ะถ้าเอาไปแม่น้ำท่วมอยู่ในหลุมมันก็บ่ตายแต่ว่าการงอกการเติบโตกับศีรษะจักหน่อยมันเป็นน้ำฝนเนาะค่ะฝนเลงฝนหลายแต่ว่าคันบ่ปลูกซะเลยใน3เดือนนี้เฮาก็สิมีเฮาก็สิ อ้อยมันก็สิขาดตลาดมันก็สิบ่มีอ้อยคั้นขายตลอดทั้งปีมีค่ะพี่น้องเท่าเดียวนี้เด้อช่วงนี้บ่มีอ้อยเด้เพิ่นก็โทรมาหาเมียท่านพ่อนอยู่ค่ะให้หาอ้อยคั้นน้ำให้เนี่ยค่ะ คือแต่ละสวนเขาก็ไม่ปล่อยค่ะพี่น้องเพิ่นเอาไว้ คั้นเองเขาจะเอาไว้ถ้าคั้นเองเขาจะบ่ปล่อยเฮาออกมาดอกค่ะพี่น้องคันผู้ใดที่คิดว่าจะเฮ็ดอ้อยสายหวานเฮ็ดอ้อยคั้นน้ำขายนี่พี่น้องต้องปลูกให้เวียนให้ได้ทุก 2เดือน2เดือนต่อ2งาน2เดือนต่อ2งาน2เดือนต่อ2งานจังสิค่ะพี่น้องจังสิมีอ้อยคั้นขายตลอดทั้งปีด้วยค่ะถ้าเฮาบ่ปลูกเลยนี่ยามฝนจังสิเฮาบ่ปลูกอ้อยเฮาเฮ็ดเซเวว่าน้ำมันบ่ได้นู่นนี่นั่นน่ะเจ้ากะสิบ่มีอ้อยขายช่วงนี้เจ้ากะสิเฮ็ดเซเวค่ะแทนที่จะมีรายได้เข้ามาทุกมื้อถ้าไม่ปลูกเพิ่มมานั่นก็จะบ่มีอ้อยเนาะค่ะเนาะนี่คือเอามาบอกแล้วก็เตือนสำหรับผู้ใดสิจะปลูกอ้อยหน้าฝนเด้อค่ะเด้ออัตราการรอดนี่สิได้หลายกว่า 90% ก็คือเอาไปชำให้งอกก่อนพอเขางอกแล้วค่อยย้ายไปปลูกในแปลงในหลุมอีกต่อไปยังสิเมียค่ะพี่น้องละแม่ยายธนาธรออกมาเตือน <laughs> ออกมาเว้าสู่ฟังกับพี่น้องสำหรับมือใหม่หรือมือมาใหม่มาแมนคือแม่ยายธนาธรว่าบ่ค่ะซ้อมๆเบิ่งเด้อเอาไปปลูกลงเป็นท่อนเกิดมื้อนั้นฝนตกมาน้ำท่วมท่อนพันธุ์ตุเจ้านะ มีสิทธิ์เน่าหลายค่ะพี่น้องมีสิทธิ์เน่าหลายกับสิคันปลูกแล้วมันเฮ็ดไปแล้ว10หลุมได้อยู่6-7หลุมก็สิเสียแห้งเมื่อยแห้งค่ะแล้วเฮ็ดแบบนี้มันก็สิได้เกือบ 100% ต่อหลุมเลยค่ะเอา110% แม่ยายธนาธรกะว่าให้ตายแค่หลุมเดียวที่มันน้ำโหงหลุมเท่านั้นค่ะที่จะตายคันเฮ็ดแบบแม่ยายธนาธรว่าเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะเอาไปซ่อมเบิ่งเอาไปเฮ็ดเบิ่งกันว่าแม่ยายธนาธรเฮ็ดถือเฮ็ดแมนบ่แมนจังซี่นะก็เลยอยากเอามาบอกพี่น้องสำหรับผู้ใดที่งุ่มโคงแหมว่าเอาไปปลูกเลยมันจะรอดไม่ต้องหดน้ำยากน้ำย่ามนี่จังซี่นะค่ะพี่น้องเนาะนี่ประมาณนี้ค่ะเอาเทคนิคเอา ง่ายๆ การปลูกอ้อยหน้าฝนเฮ็ดจั่งใดให้รอดเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเบิ่ง อย่าลืมกดติดตามเด้อค่ะเด้อ อันผู้ใดมีแต่เบิ่งบ่ติดตามนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้แม่ยายธนาธรนะคะ ตัวหนังสือสีแดงคำว่าติดตามเนี่ยแม่จิ้มแปะลงไปค่ะพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้แม่ยายธนาธรเลยได้เฮ็ดคลิป เอาเคล็ดลับต่างๆ เกี่ยวกับอ้อยคั้นน้ำ แล้วก็การปลูกข้าวสายพันธุ์นั่นสายพันธุ์นี้แม่ยายธนาธรเอามาเฮ็ดได้ค่ะปีนี้เด้อ แล้วแม่เฮ็ดจั่งใดมันเป็นจั่งใด สังวาสมันเป็นจั่งใด สิกะสิมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังเนาะค่ะเนาะ ก็มีพันธุ์ข้าวญี่ปุ่น พันธุ์ข้าวพม่า พันธุ์ข้าวไก่น้อยลาว แล้วก็ลำต้นบ่แข็งแรงนะ มันเป็นสังวาสจั่งใด การแตกกอเป็นจั่งใดจั่งใด คำก่อนรู้ก่อนก็สิได้เผยแผ่ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาฮู้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ติดตามช่องไว้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังแรงใจให้แม่นายธนาธร คลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะ พบกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า